ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆบอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ
สวัสดีครับกบนอกกะลาสัปดาห์นี้นะครับเป็นจดหมายของคุณอานนท์พรหมลาครับเขียนเข้ามาจากจังหวัดกระบี่บอกว่าเคยได้ชมเรื่องหนังสือพิมพ์ไปแล้วตอนนี้อยากจะให้ทีมงานกบนอกกะลาทำเรื่องของนมบ้างนะครับ ที่สำคัญคุณอานนท์นั้นวาดรูปมาให้ทีมงานกบนอกกะลาดูด้วยนะครับคุณอานนท์บอกว่าอยากจะรู้ว่านมทั้งอยู่นม UHT นมพาสเจอร์ไรซ์นั้นมีวิธีการทำมีวิธีที่มาแตกต่างกันอย่างไรบ้างที่สำคัญมาจากวัวไทยหรือว่าวัวเทศเพราะฉะนั้นกบนอกกะลาสัปดาห์นี้เราจะไปตามหาที่มาของนมกันนะครับโดยเฉพาะนมโรงเรียนที่บรรดาเด็กๆนั้นจะต้องรับประทานกันเป็นประจำทุกวันนะครับว่าก่อนที่นมจะมาอยู่ในกล่องก่อนที่จะได้นมดีมีคุณภาพให้เราได้รับประทานกันนั้นเขามีกระบวนการมีขั้นตอนอะไรบ้างในการคัดสรรทั้งสุดยอดพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ติดตามกบนอกกะลาสัปดาห์นี้นะครับ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาบ่ายนะคะ หลังจากเด็กๆรับประทานอาหารกลางวันกันเรียบร้อยแล้ว เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนจะได้ดื่มนมกันค่ะ
ครับโดยเฉพาะเด็กๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมปีที่ 4 นะครับของโรงเรียนรัฐบาลพอถึงช่วงกลางวันนี้ก็จะได้แจกนมโรงเรียนกันคนละถุงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกคนอาจจะทราบดีแล้วนะคะ ว่านมนั้นมาจากไหน แต่ว่าเราลองถามเด็กเล็ก ๆ ดูไหมคะว่าพวกเขาทราบกันหรือเปล่าว่านมโรงเรียนที่กินกันเนี้ยมาจากไหนกันค่ะ บ้านหนูมีอะไร
มีแมวสองตัว
แล้วรู้ไหมว่านมมาจากอะไร
นมมาจากหนูมีข้าวให้แมวด้วย
แล้วนมมาจากอะไรคะ
มาจากไม่รู้ มาจากเต้า เอามาตักตู้เย็น
รู้ไหมว่าก่อนมาจากตู้เย็นน่ะนมมาจากไหน ใครรู้บ้างมีใครอยากรู้มั่ง
รู้
ใครอยากรู้ยกมือ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกบนอกกะลาคืนวันนี้นะครับเราจะออกไปตามหาคำตอบว่ากว่าที่จะมาเป็นนมโรงเรียนให้เด็กๆได้กินกันในแต่ละวันนั้นเขามีขั้นตอนมีวิธีการทำอย่างไรบ้างแล้วเริ่มต้นมาจากไหนทำกันง่ายๆหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นตามหานมโรงเรียนกันนะคะโดยการตามจากนมถุงนี้ค่ะตามที่อยู่ที่ผลิตนมเจอแล้วค่ะผลิตโดยองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนี่เองค่ะ จากห้องเรียนของเด็กๆในชั้นอนุบาล2นะคะเราก็ตามที่อยู่จากถุงนมที่เด็กๆได้กินกันมาที่นี่ค่ะที่นี่คือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าเรียกสั้นๆว่าอสคนะคะอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับ ครับเรามาที่นี่นะครับไม่เพียงแต่จะมาหาคำตอบว่านมจากเต้าไปอยู่ในถุงในกล่องแล้วก็ไปอยู่ในห้องเรียนกลายเป็นนมโรงเรียนได้ยังไงเท่านั้นนะครับแต่เรายังมาตามหาคำตอบด้วยว่าวิธีการผลิตให้นมดีมีคุณภาพนั้นมีต้นตอมาจากไหนและมีวิธีการอะไรบ้างครับ อย่างของอสคนี่เรามีบทบาทยังไงบ้างครับกับการผลิตนมโรงเรียนเนี่ยครับ
บทบาทอสคเราเองเนี่ยเราส่งเสริมให้เกษตรกร นะครับเกษตรกรเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะให้ผลผลิตน้ำนมดิบ
อืม
ได้มีคุณภาพแล้วก็มีราคาและมีต้นทุนที่ต่ำอันนั้นคือภารกิจของอสคนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับครับคือจริงๆอสคก็เหมือนคล้ายๆว่าเข้าไปส่งเสริมเป็นพี่เลี้ยงให้เกษตรกร
เป็นพี่เลี้ยงฮะ ใช่ครับ
ในการที่เขาจะเริ่มต้นในการหาวัตถุดิบครับ
ใช่ครับ ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปัจจุบันเนี่ย มีอาชีพการเลี้ยงโคนมสามารถผลิตน้ำนมดิบภายในประเทศได้ถึงวันละ 2,000 กว่าตันนะครับ
อืม
2,200 ตัน
ครับ
ทำให้มีเกษตรกร 20,000 กว่าครอบครัวเนี่ย ได้รับการอยู่อย่างมีรายได้ที่ดูแลตัวเองได้อย่างเป็นดีนะครับ
ครับ
ประมาณ 117 สหกรณ์นะครับปัจจุบันนะครับ
นมโรงเรียนอย่างตามกล่องนมโรงเรียนนี่เขียนมาบอกว่าเกี่ยวกับอสคจริงๆนมโรงเรียนที่เขากินกันนี่มาจากอสคทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
จริงๆไม่ใช่นมโรงเรียนเนี่ยจะเป็น ตรากลางหมดเลยแล้วก็ใช้ตรากลาง
ตราที่เป็นกลาง
ฮะเป็นกลางฮะคือหมายว่าใช้โรงงานผลิตทั่วประเทศ
อ๋อค่ะ
ครับ
ทั้งรวมทั้งสหกรณ์ด้วยนะครับน้ำนมวัตถุดิบที่อยู่ในภาคมือภาคไหนก็ใช้โรงงานที่เป็นฐานในภาคนั้น
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
กระจายสู่เด็กในแต่ละภูมิภาคได้มีการบริโภคหลักก็คือทำอย่างไรให้เด็กไทยได้กินนมโคแท้ๆนะฮะเด็กที่วัยในการที่ดื่มนมโรงเรียนปัจจุบันก็อยู่ประมาณ6
ครับ
ล้านคน
6 ล้านคนทั้งประเทศ
6 ล้านคนฮะทั้งประเทศฮะใช้ปริมาณนมดิบช่วงเปิดเทอมก็คือ 1,200 ตันต่อวัน
อืม 1,200
ถ้าเฉลี่ยทั้งปีก็คือ705ประมาณ760 ตันต่อวันนะฮะ
อันนี้ทั่วประเทศเลยนะครับ
ทั่วประเทศนะครับ
และอย่างถ้าเราพูดอย่างนี้ถูกไหมครับแสดงว่าอสคนี่ ส่วนหนึ่งคืออาจจะผลิตด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือส่งเสริมเกษตรกรในการผลิตนมนะครับ
ใช่ครับเพราะหลักก็คือเราส่งเสริมอยู่แล้วฮะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตในการผลิตนมดิบให้มีปริมาณสูงขึ้นเพราะเป็นการสนับสนุนให้ต้นทุนของเกษตรกรต่ำ
ครับ ของนมโรงเรียนนี่เราจะต้องไปเริ่มต้นจากจุดไหนก่อนครับ
ผมคิดว่าเราต้องไปค้นหาที่ ตัวโคเลยนะครับอันนี้โคคือดูที่สายพันธุ์ของโคทั้งตัวผู้ตัวเมียเพราะสายพันธุ์ที่ดีเนี่ยจะผลิตนมออกมาได้มีปริมาณและคุณภาพที่ดี
เพราะฉะนั้นจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูที่จุดเริ่มต้นเลยว่าจากน้ำนมดิบนั้นเส้นทางการเริ่มต้นนั้นจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในกล่องนั้นทำอย่างไรได้บ้างนะครับ
ความลับของคำตอบมันคือคำถามต่อไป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 